สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่อง Phurita Chanel จ้ามื้อนี้พามากินหมูกระทะจ้ามื้อนี้มากินข้าวนอกบ้านกันจ้าบุฟเฟ่ต์189 บาทมีหลายอย่าง ทั้งเนื้อหมูเนื้อวัว โอ๊ยหลายอย่างคักจ้าอันนี้เป็นออเดิร์ฟจ้าของกินเล่นมีชีสบอลมีนักเก็ตไก่ถูกใจลูกสาวเลยจ้า อันนี้เป็นน้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มเนื้อย่างโอ้น้ำจิ้มร้านนี้เด็ดแซ่บแซ่บแรงจ้าน้ำจิ้มร้านนี้ เริ่มแรกเราก็เอาสามชั้นลงเลยจ้า สามชั้นของโปรด ต่อไปจ้าเอาผักลงเลยค่ะ กินผักหลายๆมันจั่งผิวดี ผักฝรั่งจ้า ผักกาดขาว ตอกไข่ลงไปจ้าแล้วก็ใส่ข้าวโพด เพิ่นฉีกนิดหน่อยตัวนั้นนิดหน่อยต้องช่วยๆอยู่ อร่อยไหมคะ เดี๋ยวถูกใจค่ะเทิงเฟรนช์ฟรายเทิงนักเก็ตไก่ มาจ้าหมูสามชั้น
ครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้จ้ะ อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะ
ย่าง
อันนี้ปลาดอลลี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ เข้ากัน น้ำจิ้มแซ่บจ้ะ อ๋อ อันนี้ตีนไก่ ร้านนี้คนหลายหลายเด้อจ้ะ บุฟเฟ่ต์189 บาทของกินก็มีหลาย
ขอไข่เหรอบ่
ต่อไปลูกหาไม่ได้
เขาบอกว่าต้องให้กินเค้กไข่แล้วก็
อันนี้ไข่ น้ำจิ้มเขาเจ้าแซ่บแซ่บ
เราเขาเอาหมู
เออนั่นแหละอากาศยังไม่ไหล
ตบท้ายด้วยของหวาน ไอติมเพิ่นมีหลายอย่างแรงจ้า ไอติมก็แซ่บ แซ่บทุกอย่าง อันนี้เป็นสตรอเบอรี่จ้า ลูกสาวตักเอาสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ วานิลลา
ช็อกโกแลตกับกะทิแซ่บ
ของหนูสตรอเบอรี่แล้วก็อัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
ใหญ่เป็นสาวแล้ว ไปใส่เอาแม่เอาไปนั่งเป็น ไปใส่ไปสองคน